ดิฉันไม่เข้าใจว่าเหตุใดหน่วยงานส่วนราชการในพระองค์ทำไมจึงจำเป็นที่จะต้องมีบุคลากรมากถึงเพียงนั้นคะในภาวะที่ประเทศและประชาชนเผชิญกับภาวะยากลำบากเช่นนี้เพื่อให้การจัดสรรงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องยึดหลักประสิทธิภาพเมื่อประชาชนมองมาก็จะเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนค่ะดิฉันจะยังยืนหยัดยืดอกตัวตรงและจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพื่อเรียกหาศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับสภาผู้แทนว่าจะยังคงเป็นพื้นที่เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายรักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติและพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง เรียนท่านประธานสภาดิฉันเบญจาแสงจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะท่านประธานคะงบประมาณของส่วนราชการในพระองค์ตามมาตราสามสิบหกที่ขอจัดสรรเข้ามา แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทดิฉันได้ขอแปรยติเพื่อปรับลดงบประมาณลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ล้านบาทด้วยเหตุผลที่ดิฉันจะอภิปรายดังต่อไปนี้ค่ะท่านประธานทราบไหมคะ เงินงบประมาณจำนวน แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทที่ส่วนราชการในพระองค์ได้รับในปี หกสิบห้า นั้นมากกว่างบประมาณของบางกระทรวงถึงเจ็ดกระทรวงเลยค่ะ และอย่างที่ท่านประธานและกรรมาธิการทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าส่วนราชการในพระองค์ก็ไม่ได้ส่งผู้แทนมาชี้แจงงบประมาณค่ะ เอกสารที่ชี้แจงที่เคยขอไปเมื่อปีก่อนก็ไม่มีการนำส่งสภานะคะปีนี้ก็มีเอกสารงบประมาณแค่เจ็ดหน้าที่แทบจะไม่ได้บอกอะไรให้เรารับรู้เลยค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์สำนักพระราชวังสำนักราชเลขาธิการกรมราชองครักษ์ก็มีเคยมีการระบุรายละเอียดการใช้งบประมาณไว้ค่ะว่านำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปเท่าไหร่ มีการเช่ารถกี่คันใช้เป็นค่าก่อสร้างอะไรบ้างหรือถวายเงินอุดหนุนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้กับองค์พระมหากษัตริย์เป็นจำนวนเท่าไหร่ตัวเลขที่น่าตกใจมากนะคะท่านประธานราชการในพระองค์มีจำนวนบุคลากรถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคนนั่นเท่ากับว่ามีจำนวนมากกว่าข้าราชการประจำในแต่ละกระทรวงนับสิบกระทรวงแม้แต่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ต้องดูแลประชาชนทั้งประเทศนะคะแต่มีข้าราชการอยู่ สามพันห้าสิบสี่ คนเท่านั้นดิฉันไม่เข้าใจว่าเหตุใดหน่วยงานส่วนราชการในพระองค์เพื่อถวายองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทำไมจึงจำเป็นที่จะต้องมีบุคลากรมากถึงเพียงนั้นชี้แจงได้หรือไม่คะว่าบุคลากร หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคนมีหน้าที่และภารกิจทำอะไรบ้างจะกลายเป็นภาระต่องบประมาณแผ่นดินมากขนาดไหนกันคะดิฉันทราบดีเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าสภาผู้แทนราษฎรกระอักกระอ่วนใจมากแค่ไหนในการที่จะพิจารณางบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ความกระอักกระอ่วนใจนี้นะคะเกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ที่ตราขึ้นในสมัยคสช.
หลังจากรัฐประหาร เป็นเพราะกฎหมายฉบับนี้บัญญัติให้การจัดระเบียบบริหารราชการในพระองค์งานบุคคลของส่วนราชการนี้เป็นไปตามพระราชอัธยาศัยค่ะปัญหานี้ทำให้สภาไม่สามารถพิจารณาหรือตรวจสอบงบส่วนราชการในพระองค์ได้อย่างปกติเหมือนส่วนราชการอื่นๆฉะนั้นนะคะหากสภาผู้แทนจะเข้าไปตรวจสอบงบส่วนนี้ก็ย่อมที่จะสุ่มเสี่ยงที่จะกระทบกระเทือนต่อพระราชสถานะและเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาในระยะยาวดิฉันจึงขอให้สภาเสนอให้มีการทบทวนวิธีการจัดสรรงบประมาณแก่สถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้เหมาะสมกับพระราชสถานะตามสมควรขณะเดียวกันนะคะก็ต้องสอดคล้องกับสังคมประชาธิปไตยสมัยใหม่ดังเช่นในนานาอารยประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่ใต้รัฐธรรมนูญค่ะจากกฎหมายฉบับนี้อาจจะขัดต่อหลักการ The King can do no wrong ค่ะหรือพระมหากษัตริย์ไม่ทรงกระทำผิดซึ่งมีการยึดมั่นในหลักการสำคัญนี้เท่านั้นค่ะเราจึงจะทำให้พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในสถานะที่เป็นที่เคารพสักการะตามรัฐธรรมนูญทรงราชย์ไม่ทรงรัฐ
ต้อง ครับต้องหลีกเลี่ยงนะครับต้องต้องหลีกเลี่ยง
เพราะพระองค์ทรงปกเกล้าแต่ไม่ปกครองค่ะ
ครับ ครับ
สุดท้ายค่ะท่านประธานคะ
คุณเบญจาครับเบญจาครับ
สิ่งที่ดิฉันได้อภิปรายไปทั้งหมดเพื่อขอปรับลดงบประมาณและชี้แจงว่า
เบญจาครับเบญจาครับ เบญจาครับ เบญจาครับ
ความจงรักภักดีและการพิทักษ์รักษาสถาบัน
ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับไม่เอ่ยสถาบันกษัตริย์ครับ
ค่ะ
ต้องต้องหลีกเลี่ยงนะครับขออภัยด้วยครับต้องหลีกเลี่ยงไม่เอ่ยถึงสถาบันกษัตริย์ครับ
ค่ะจบแล้วค่ะท่านประธานคะดิฉันจึงขอให้ปรับลดงบประมาณของส่วนราชการในพระองค์ลงทั้งสิ้น
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะความจงรักภักดีการจะพิทักษ์รักษาสถาบันเราไม่อาจวัดกันด้วยที่จำนวนงบประมาณไม่อาจวัดกันด้วยจำนวนข้าราชบริพารไม่อาจจะไปวัดกันด้วยพระบรมฉายาลักษณ์หรือซุ้มเฉลิมพระเกียรติจำนวนเครื่องบินพระที่นั่งและไม่อาจจะวัดกันได้ด้วยการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองไปแจกจ่ายให้กับประชาชนค่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ความยินยอมพร้อมใจแล้วก็ความรักความศรัทธาค่ะที่ประชาชนมอบให้แก่สถาบันที่จะสามารถดำรงอยู่ในจิตใจของพวกเขาได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะในยามสุขหรือยามทุกข์ค่ะท่านประธานค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
การพิจารณางบส่วนราชการในพระองค์ซึ่งมีงบประมาณมากกว่ากระทรวงดิจิทัลกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงอุตสาหกรรมกลับมีเอกสารมาให้สภาพิจารณาแค่เพียงเจ็ดหน้ากระดาษเท่านั้น ไม่บอกรายละเอียดของการใช้งบประมาณไม่มีผู้แทนหน่วยงานมาชี้แจงต่อสภาผู้แทนราษฎรเหมือนหน่วยงานอื่น
และเพื่อให้การจัดสรรงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันมีความเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในภาวะที่ประเทศและประชาชนเผชิญกับภาวะอ่อนไหวยากลำบากเช่นนี้การจัดสรรงบต้องยึดหลักประสิทธิภาพเมื่อประชาชนมองมาก็จะเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนค่ะ
งบประมาณที่เกิดขึ้นหลังจากการมีออกพระราชกำหนดโอนกำลังพลครับ
เครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งที่มีงบประมาณในปี หกห้า ทั้งสิ้นราว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท เฉพาะรายการนี้รายการเดียวก็เกินหนึ่งในสามของงบประมาณทั้งหมดของหน่วยงานนี้แล้วครับท่านประธาน
ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ ผมจึงขอแปรยติให้ตัดงบส่วนราชการในพระองค์โดยให้อิงกับสามหน่วยงานที่ได้โอนกิจการมาทั้งหมดจริงๆซึ่งก็คือสำนักราชเลขาธิการสำนักพระราชวังและกรมราชองครักษ์ เราก็จะได้งบส่วนราชการในพระองค์ที่ควรจะเป็น แล้วส่วนที่เกินออกมาก็ตัดออกก็จะเท่ากับว่าเราตัดออกไป สามพั ห้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาท หรือคิดเป็น สี่สิบจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้ ถ้าเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ ผมไม่สามารถแน่ใจได้จริงๆว่าเราจะมีสภาผู้แทนราษฎรไว้ทำไม
ดิฉันจะยังทำหน้าที่ในการพิจารณาและตรวจสอบงบประมาณต่อไป และจะไม่สิ้นหวังในการทำหน้าที่รับใช้ประชาชนในครั้งนี้ ในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลแทนประชาชน ดิฉันจะยังยืนหยัดยืดอกตัวตรงเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างตรงไปตรงมา เพื่อเรียกหาศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับสภาผู้แทน ว่าจะยังคงเป็นพื้นที่เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายในการทำหน้าที่ตรวจสอบงบประมาณ และรักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติและพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ